Yeah. เธอ เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา มีให้กันได้ไหม เราผ่านอะไรมากมาย ทุกทุกๆสิ่งดีร้ายล้วนมีความสำคัญ วันคืนที่เรา
ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปีนี้ เป็นวันเกิดครบรอบ สี่ ปีของหลินปิง ขออวยพรให้หลินปิงของเรา มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง และขอขอบคุณผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ พนักงานทุกๆท่าน รวมทั้งแฟนคลับทั่วประเทศไทย ที่ได้ให้ความรัก และให้การดูแลเอาใจใส่หลินปิงให้มีความสุขในสวนสัตว์เชียงใหม่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย มาเยี่ยมหลินปิง รวมทั้งหลินหุ้ยช่วงช่วง และสัตว์อื่นๆ ทั้งในสวนสัตว์เชียงใหม่ และสวนสัตว์อื่นๆขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในทุกภูมิภาค ขอขอบคุณที่ได้ช่วยกันดูแลสัตว์ของเราให้มีความสุขในสวนสัตว์ค่ะ
พรให้ให้หลินปิงได้พบแต่คนที่รักแล้วก็เมตตาน้องนะคะแล้วก็ให้ปิงได้คู่ครองที่ดีแล้วก็ถ้าจะมีลูกก็ให้ปิงได้ลูกที่ที่น่ารักนะคะแข็งแรงแล้วหลินปิงเองก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงก็ขออวยพรไปถึงแม่หุ้ยกับพ่อช่วงด้วยนะคะที่ให้ให้ให้ทั้งแม่หุ้ยพ่อช่วงมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขเช่นเดียวกันขอบคุณที่ให้ลูกคือหลินปิงที่น่ารักออกมาอย่างนี้นะคะค่ะทั้งหมดก็เป็นความในใจที่มีให้กับหลินปิงแพนด้าที่รักมากค่ะ
เพราะในขณะวาระที่ครบสี่ปีนี้ของหลินปิงในวันเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็อยากให้หลินปิงนั้นมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ทำให้เป็นขวัญใจของคนไทยตลอดไปเป็นผู้ที่ได้รับการเขาเรียกว่าอะไรมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแล้วก็ ทุกคนเห็นในความดีที่หลินปิงได้สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ให้อะไรก็ได้มีทั้งสิ่งที่ สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองและ วงตระกูลก็คือตระกูลของพ่อแม่คือช่วงช่วงและหลินหุ้ยและก็ชาวเชียงชาวเชียงใหม่ทุกคนจะเป็นถือว่าเป็น บ้านเกิด ของของหลินปิงเองก็ให้ประสบโชคและสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับผม
ท่านจะอวยพรให้หลินปิงเขาก็คงจะไม่ทราบนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอ ขอเชียร์ให้หลินปิงกลับไปเลือกคู่ที่จีนนะครับแล้วก็พากลับมาเมืองไทย เร็วๆก็แล้วกันนะครับ ก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรขององค์การสวนสัตว์ ที่ได้ปฏิบัติภารกิจได้อย่างดีโดยตลอดมานะครับและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะกับคนจริงในโอกาสต่อไปครับ
หลินปิงเองนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็จะครบรอบวันเกิดสี่ปีนะครับก็ถือว่าเป็นสาวแล้วนะครับ ก็ขออวยพรให้หลินปิงนั้นมีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขมีความสดชื่นนะครับแล้วก็เป็นที่รักของทั้งคนไทยและคนต่างประเทศที่มาพบเห็นหลินปิงนะครับ
ที่หลินปิงของพวกเราครับจะมีอายุครบสี่ปีนะครับก็ผมเองก็ขอถือโอกาสดังกล่าวครับขอให้หลินปิงกลับไปสู่ประเทศจีนด้วยความสวัสดิภาพและแน่นอนครับหลินปิงคงจะนำเอาความดีงามต่างๆของประเทศจีนมาสู่จังหวัดเชียงใหม่ของพวกเราอย่างแน่นอนซึ่งผม ฝันไปถึงว่าหลินปิงเองครับอาจจะมีลูกสัก ตัวหนึ่งนะครับมาเป็นของขวัญให้กับ ชาวไทยทั้งหมดทั้งมวลด้วยครับ
ในโอกาสที่หลินปิงจะมีอายุครบปีนะครับผม แล้วก็ พี่น้องชาวทททสำนักงานเชียงใหม่นะครับก็อยากจะ อวยพรให้กับหลินปิงนะครับ จงมีสุขภาพนะครับที่แข็งแรงแข็งแรงยิ่งขึ้นไปนะครับมีสุขภาพดีนะครับมีความรื่นเริงแจ่มใส นะครับแล้วก็เป็นขวัญใจ ชาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็นักเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ
ก็ขอให้หลินปิงนั้นมีความสุข นะครับแล้วก็เดินทาง ไป บ้านเกิดนะครับอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็สิ่งที่หลินปิงทำไว้ให้กับพวกเราชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับสร้างความสุขให้กับคนเหล่านี้นะครับขอให้ สิ่งที่ดีๆที่หลินปิงมีอยู่ทำความสุขให้พวกเรานั้นเนี่ยจง สะท้อนกลับคืนไปให้หลินปิงอย่างมากมายมหาศาลครับ
หลินปิง มีอายุครบรอบสี่ปีนะครับ ผมก็ ขอให้หลินปิง จงเดินทาง พร้อมกับคณะนะฮะจงเดินทางกลับสู่ประเทศจีน ด้วยความสวัสดิภาพและก็ จะเฝ้ารอการกลับมาซึ่งไม่ใช่พ่อผมเท่านั้นคิดว่าคนไทยทั้งประเทศก็เฝ้ารอคอย วันที่หลินปิงจะกลับมามาให้ความสุขแก่คนไทยทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่งครับ
จะครบรอบสี่ปีของการเกิดของหลินปิงก็ หวังว่าหลินปิงจะเป็นสิ่งที่ดีๆนะฮะเป็นสิ่งที่รักของพวกเราชาวจังหวัดเชียงใหม่ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ถ้ารับรู้ได้จริงๆก็อยากให้รับรู้ถึงความรู้สึกที่คนไทยแล้วก็เด็กๆแล้วก็แม้แต่สื่อมวลชนเองทุกคนน่ะมีความรู้สึกดีๆให้กับหลินปิงมาตลอดนะครับก็กลับไปก็อย่าลืมกันครับ
ก็อยากให้อยู่ต่อถ้าอยู่ต่อได้อยากให้เขาบอก <laughs> บอกกับคนจีนว่าเออเขาอยากอยู่ต่อที่นี่ ครับ
บอกว่าเออรักนะเงี้ยในนามของตัวแทนชาวเชียงใหม่เพราะว่า รักมากเพราะว่าทำให้จังหวัดเชียงใหม่มีชื่อเสียงได้ก็หลินปิงนี่แหละครับ
จริงๆอาจจะเป็นความเห็นแก่ตัวเหมือนคนไทยทั่วๆไปนะคะว่าอยากให้เขาอยู่ที่นี่ต่อแต่ว่าถ้ามองในแง่ของเอ่อความเหมาะสม ก็ส่งเขากลับเถอะเพราะว่าเขาเขาจะต้องเอ่อกลับไปเลือกคู่ของเขาแล้วก็ไปตามธรรมชาติของเขาอะค่ะ
ถ้าหลินปิงรับรู้ได้เราก็อยากจะบอกกับเขาว่า คนเชียงใหม่ และก็ โดยเฉพาะเด็กๆที่อยู่ที่ประเทศไทยทุกคนรักหลินปิงและอยากจะให้หลินปิงที่จะอยู่กับเราไปอีกนานๆครับ
แต่ถ้าหลินปิงรับรู้ได้นะเขาบอกว่าหลินปิงได้สร้างความสุข อย่างมหัศจรรย์ให้กับคนไทยนะครับและสร้างความสุขทุกอย่าง ที่ได้พบเห็นหลินปิงนะครับ ใครที่เห็นหลินปิงแล้วจะจะเกิดความรู้สึกที่ว่า ไม่อยากจะให้มีวันลาจาก หรือพรากจากไปแม้แต่วินาทีเดียวนะครับผมถึงบอกว่า เมื่อมีข่าวว่าหลินปิงจะจากไปผมนี่ใจหายที่สุดนะครับใจหายเพราะเรามีความผูกพันนะเหมือนเสมือนเสมือนหนึ่งเนี่ยหลินปิงเป็นลูกของเรา คนหนึ่งเหมือนกันนะครับครับนี่คือความประทับใจที่ผมมีให้กับหลินปิงครับ
ถ้าหลินปิงรับรู้ได้และเขาไม่ไม่มีแรงมหาศาลขนาดนี้อยากเข้าไปกอดเขาแล้วก็บอกเขาว่าเรารักเขานะคะ
ถ้าบอกได้ก็จะบอกว่า ถ้ามีโอกาสกลับไปจีนก็ขอให้ อยู่ดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็อาจจะได้คนไทยที่มีโอกาสก็อาจจะไปเยี่ยมที่นั่นค่ะ
ถ้าหลินปิงรับรู้ได้เนี่ย ไม่อยากให้หลินปิงไปจากประเทศไทยเลย <laughs> อยากให้อยู่เป็นคู่คนไทยเพราะเกิดที่นี่อยู่แล้วนะอยากให้อยู่ตลอดไป อยากให้เป็นอย่างนั้นมากมาก
ก็คืออยากจะให้หลินปิงเนี่ยอยู่เชียงใหม่ตลอดไป
เสียงอะไรอ่ะ
น้องโอวานะครับ
ขอบคุณค่ะ